สวัสดีวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม
เกม Stickman Party ep สองเนาะนี่มีแนวอัปเดตมาใหม่เข้าไปเกมเลย
เดี๋ยวจะมีเกมอัปเดตใหม่มาห้าเกม
นี่เนาะ
เริ่มไปที่เกมที่หนึ่งเลยเด้อ
ห้าเกมอยู่ลุมสุด ห้าห้าเกมอยู่ลุมสุด
เริ่มไปที่ซอมบี้เลย กดไปที่สองผู้เล่น ถ้าผู้อยากเอาความไม่กด no แบบนี้เลย กติกาการเล่นก็ง่ายๆ ให้เป่าซอมบี้ไปหาผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะ
ให้ปลาซอมบี้
ให้มันกินและติดเชื้อ จึง เอ้ยวี
นี่ก็เป็นการจบเกมตัวนี้เนาะ
ไปเกมต่อไปเลย
เกมต่อไปแม่นเกม
กดเข้าตัวเก่าเนาะ เกมต่อไปเป็นเกมแม่เหล็กดูด
แม่
ตอนนี้บุขอ เอ ไอ เด้อ เริ่มเลย โอ้ มาปึ๊บก็เจอก้อนสีทองเลยเนาะ
มันจะดูมาใช้เงือตัวเองเนาะ
อุ้ย
จะเป็นอย่างนี้ถ้าสมมติเราเอาระเบิดถ้าถ้าสมมติเราจับระเบิดดูระเบิดไปใส่เครื่องเขาเจ้าก็ได้เนาะแล้วมันก็จะลบคะแนนลงแนวนี้
แต่ถ้าเราลองเอาไปใส่ไฟตรงข้ามก็ได้เนาะ ใส่แบบนี้จะได้คะแนนหลาย ใส่เรื่อยๆใส่เรื่อยๆ
ก็ได้
มันมีเวลานับอยู่เด้อ
จนกว่าจนกว่าเวลาจนกว่าเวลาสิหมดเด้อ
ถ้าอันเล็กเบิร์ดบ่ต้องเป็นห่วง
มันสิเกิดมาใหม่ตลอด
เกมนี้มีสามารถญาติเล็กของฝ่ายตรงข้ามได้เลย เอาเอามาแม่
ก็จะจบเพลงนี้ต่อเกมใหม่เลย ไปเลย
เกมที่สี่ปลาพาย
ปลาพาย
เอาเอาจะเอาสามอย่าง
อ๋อผิดแล้วนะเอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวขออนุญาตเอาไม้ด้วยเนาะ
ขอ ขอเอาใหม่อีกครั้ง
ลงเอาสามคนถ้าดีมีสอง กดปลาพายกดไปสองผู้เล่นบอก เอ ไอ นะ มันจะเป็นการจับพายเราไปปลา
แล้วก็ไปปลายฮะ
แบบนี้แหละ
สีดึกเขาต้องปะเนาะเขาต้องห้ามบังคับแต่มันจะดึกไปเนาะจะประมาณนี้
แต่ถ้าต่ำกันก็ถือว่าแบบนั้นแหละที่เห็น อ้าว
ในสามแต้มให้เลือกถึงแล้วมันจะได้แต้มมันมีเวลาจับอยู่ทางละทางลุ่มนี้แหละปลาปลาพายนี่
กว่าจะได้หนึ่งคะแนนโคตรยาก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสีฟ้าหวะสีฟ้าหวะนะ
แม่นอัปเดตใหม่มันจะเป็นอันนี้แต่ก่อนนะมันจะเป็นรูปขึ้นมาเลย ไปไปต่อเกมที่สี่
ไปเกมต่อไป เกมพ่อเพลง
Music อันนี้จะเป็นการญ ดเพลงโดยจะมีไฟอยู่หันให้เราไปเก็บ
ให้เรา แล้วให้ผู้ต่อไปไปญาติเนาะเป็นจังไดไปเบิ่งกันเลย
มันจะมีคำเว้าขึ้นอันนี้อยู่เนาะ
ให้เราต้องไปญาติไกลๆเลยไปเบิ่งกันเลย
บ่ต้อง
let's go
จนกว่าจะว่าเวลาหมดเลย
นี่จะประมาณนี้ ใครให้จับได้เท่าไหร่ได้คะแนนหลายเนาะ
อันนี้เนาะเดี๋ยวขอเล่นไปจนกว่าเวลามันจะเบิดเนาะ
ก็คือประมาณนี้แหละ
อุ้ยบังคับยากเว้ย
มือเย็น
แม่ช่วงนี้อากาศหนาว
อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองดีๆ
อย่าลืมรักษาสุขภาพนำเด้อ เบิง เบิงสิ่งที่เฮ็ดกับสีแดง
สีแดงชนะอีกแล้ว
เก้าสิบเก้า เอ้ยบุลงลงลงหกสิบหก มันปีดไปลวงเลยเลยคิดว่าเป็นเก้าสิบเก้า ไปไปต่อที่เกมที่ห้า
ไปเกมสุดท้าย หรือว่าเกมสุดท้ายตัวที่เป็นอัปเดตมาใหม่
มันจะเขาจะต้องเฮ็ดใส่สีของตัวเองถ้าเฮ็ดใส่สีอื่นถ้ามันจะลดคะแนน
เสียสีตัวเอง เขาต้อง
ตั้มหมู่ก็ได้
เขาจะเขาจะเสียเขาต้องปล่อยห้ามบังคับอย่างอันนี้สี่
นี่
นี่สี่เนี่ยเขาห้ามไปตีเด็ดขาดเพราะคะแนนจะลง
ทวงเวลาไว้แบบนี้ได้เลย นี่ แอะวิน
นี่
นี่ทวงเวลาได้เลย แบบนี้เนาะ ก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะกับเกมใหม่ที่อัปเดตมาใน อี พี สองเนาะ ถ้ามันอัปเดตมาจะเห็น อี พี สาม ไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะมีเกมมาใหม่ๆเนาะ
มาจะนะเขาจะไปรีอีกครั้งหนึ่งเนาะจะสุ่มเกมว่าลิ้นตัวไหน
แต่นี่จะเป็นการแข่งขันละกัน
เอาเป็นเกม
เดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าดาวขึ้นเป็นนี่จะให้ครับ กดไปที่รูปรางวัล กดไปที่สองผู้เล่นบอก เอ ไอ เอาเป็นสุ่มเนาะ
เอาเป็นสุ่ม
เพราะเกมใหม่มานำ เอ้าได้แต่เกมเก่า เกมนี้จะสาธิตคือ ห้าม ยิงสีคนอื่นห้ามยิงสีตัวเอง
ประมาณนี้แหละ
แต่ถ้ายิงสีตัวเองคะแนนจะถูกลบเลย
เกมเกิด ประมาณนี้
มาไวๆแน่
มาเบิ่งกันมาเบิ่งว่าผู้ใดสิชนะ
เอ้า ตายไปเลย
เกือบยิงสีตัวเอง
อืม
เฮ้ย
ได้เก้าเลยเนาะ สิบ สิบเอ็ด เย่ ต่อไปเนาะ ก็ได้คะแนน
ไม่ได้คะแนน
สาม คลิปนี้อาจจะอัดด่วนหน่อย อ่า เกมนี้คือแบบว่าสั่งสุดเลย
โอเค เราต้องวางสีไปแล้วปะ
ต้องระวังไฟนะเพราะว่ากระโหลกนั้นถ้าจะยิงอ่ะมันจะขึ้นไฟ
ให้เขาย่างเยียบสีขึ้นไปเลย แล้วมันจะได้คะแนนตามบล็อก จากบล็อกมันก็ให้ตามนั่นแหละคะแนน ต้องระวังในตัวมันยิงมันที่เขาวินมันเสียมันจะเสียเวลาหลาย
แบบนี้แหละ เดี๋ยวจะลิ่นไปก่อน
คือคือประมาณนี้แหละให้มันดีเลย
ถ้าหลีกได้ก็โชคดีแล้ว นี่แหละคือเอิ้นว่าคนคนดวงบุดี นี่แหละเอิ้นว่าดวงบุดีจริงๆ
<laughs>
<laughs> อะ บ่ทันสังเกต
สีแดงก็เป็นฝ่ายชนะ
ห่างกันน้อยเดียวหนึ่ง
winner
ต่อไปเป็นเกมสุดท้าย
ต่อไป
Trick or Treat ลอกหรือเลี่ยง
ได้คะแนน
มันจะมีสองคำที่ว่า trick ลอกหรือเลี่ยง หรือประมาณง่ายๆว่ามันจะ
ให้เก็บ เออ ตามนั้นเลยให้เก็บ
ระเบิดห้ามเก็บ ถ้าเก็บระเบิดมันจะตู้ม คะแนนเขาจะบ่เสียแต่เขาจะวิน
จะมาเขาจะวิ่งเขาต้องเก็บลูกอมลูกอมหนึ่งมันจะมีสามสิบห้าคะแนน มันจะบวกกันไปเลย
เก็บสีใดก็ได้เด้อบ่ต้องเป็นห่วงว่าเขาจะย่านสีนั้นสีนี้
ไปกันเลย
ถ้าใครอยากเล่นกาเดี๋ยวสิเขียนชื่อมันทิ้งทิ้งไว้ให้เลยเด้อ
เฮ้ย เฮ้ย คะแนนลด คะแนนมัน
โอ้พันห้าเลยบ่ทันสังเกตคะแนนของตัวเอง
แต่ว่าตอนระเบิดนี่มันเริ่มคะแนนลดแล้วนะเมื่อกี้แบบมันลด
มันโหลดว่ะ
คะแนนมันจะลดลงเนาะ
โอ้โห เกือบไปเก็บระเบิด เทน
อือ
เย่ ชนะไปเนาะ ก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันจะมีต่อบ่ โอ้ ครบสามเกมแล้วเนาะ สรุปสีฟ้าเป็นฝ่ายชนะ จบไปเพียงเท่านี้เนาะ
เอ้ยเข้าใจ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เฮาเป็นกำลังเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิป อีพี
และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อ
ต่อไป บาย ติดตาม อี พี ต่อไป